หมูค่ะ เส้นหมี่
กลัวพี่แบบ <laughs> สไลด์ไปตรงนี้วะ
บอกพี่แล้วบอกพวกพี่แล้วว่าน้ำจิ้มมันผิด
ไม่อะไรหรอก แต่ค่ะ
ไป เขาพูด
อ่ะเหรอ
ไปค่ะ
ก็คือเปลี่ยน พี่ดูไปสองตัวพี่
ก็ติดล้ออะไร
ล้อ
แต่เราไม่ติดเลย อันนี้เรา
โอ้ย เราจะตัดต่อเท่านั้นอ่ะ เมี่ยงค่ะนะ เมี่ยงหมูสามชั้นค่ะ นี่คือผักชี
ผักชีต้องเป็นผู้หญิงไหม
อ๋อ จะเป็นค่ะ
นี่ตัวแรงสปอย
ใส่รสดีนิดนึง เพิ่มความนัว อันนี้ค่ะเป็นกระเทียมพริกไทยตำค่ะ ฟงดงเลย
อะไรนะ
ฟงดง
<laughs>
ฟงดงไง
วงดงอะไร
ก็ฟงดงไง นี่ค่ะ อยู่กับทีมงานคุณภาพอีกแล้ว เชฟพี่เนว กำลังหั่นหมู อันนี้เขาจะเอาไว้เฮ็ดแบบเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อย น้ำจิ้ม
อ้าว
เข้มข้นมาก ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่า อยากให้ได้แซ่บๆน้ำกันนะคะ นี่ ไปหาซื้อเบิง อร่อยมาก เผ็ดมากแสดงลืมสวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spoy Channel นะคะ วันนี้ประพัดทุกคนมาอยู่ที่ซุ้มไข่เน่าเหมือนเดิมค่ะ
สปายบาร์เบอร์
spoy channel <laughs> แก้หัวมาโชว์หน่อยดิ <laughs> ปอยตัดผมให้ดูแบบว่าหัวโล้นเลยอะ <laughs> เอาหัวมาโชว์หน่อยสิคะสปอยบาร์เบิล โอ้
งูแม่ค้าเมฆ
<laughs> นี่เอาเตรียมเสบียงแล้วนะคะล้อสมาชิก มาเพียบพร้อมกันทำไมวันนี้ <laughs> สภาพเหมือนช่างเลยเหรอคะ
ช่างมาเถอะครับ
<laughs> อะไรนะ สุกแล้วอะไรเพิ่งจะลงเชื้อ เพิ่งจะลงอันนี้
คิดว่าจะเล่นศุกร์แล้วอะไรเพิ่งจะวันอาทิตย์ คิดว่าจะเล่นแล้ว เฮ้ยไผ่พี่ขอโทษ
จ้า <laughs> ว้าบัว ควง พอ พอ
ไม่ใช่
นี่ค่ะ
คอมจุดยันยุงไว้ไหนวะ
หมูสามชั้นมันแบบ
เห็นโล่อยู่ตรงนู้นอันหนึ่ง
มัน
หลังพี่โดม
ช่ำๆจัง
แล้วอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยหมู
ให้หนูหั่นให้ไหม
ก็เมื่อกี้บอกอ่ะก็บอกว่าอ่ะเห็นจับกล้องขึ้นมาพอดี
เอาละ
ไม่ใช่หมูกระเป๋าต้มมันเหรอ
ใช่
ต้ม
เขาต้มใส่เกลือกับรสดี นี่ครับเสบียงวันนี้
ไม่ดู
กับแกมเด้อบ่แม่นข้าวแลง ได้
มีพริกเลยใช่ไหม
ถ่านแกลองดูถ่านดิ
เนี่ย
เอามาขัดเนี่ย
ขาดอะไร
หาก้อนที่มันพอดีอะ
ได้แล้วมันได้แล้ว เราจะเปิดก่อนเพื่อนเลยนะคะ
สามสี่
ยัง ต้องกินผักกาด
กูสูงขึ้นเหรอวะ
ผัก
ทำไมเสื้อกูมันชอบร่นไปข้างบนวะ
เจ็บนิ้วด้วยไม่น่างัดเลยอีดอก
สูงขึ้นด้วยเหรอ
ในคอมเข้าไหนอ่ะ
หมูค่ะ เส้นหมี่ ใส่
กลัวพี่แบบ <laughs> สไลด์ไปตรงนี้วะ
บอกพี่แล้วว่าพวกพี่แล้วว่าน้ำจิ้มมันผิด
ไม่อะไรหรอกตรงนี้หรอก อืม
พอค่ะ
แต่ค่ะ
ไป เขาพูด
อ่ะเหรอ
ไปค่ะ
ไปก็ไปปะ
อืมอืม อืม
ร้อนเอาพัดลมเปิดได้นะ
เอาปากไปเลยตุย
คอมพี่วานเอาที่คีบออกเนี่ยเป็น คีบไปทำไมวะนายกูเนี่ยปลั๊กก็ไม่ได้เด็ด
อืม
เอาออกไปเลย
เออพี่ว่าพี่ก็ลืมว่ะว่าจะเอากล้องมาให้เล่น
เออเอาคีบออกสองตัวเลย
ไม่ชอบปะวะ
ไม่ช้อนล็อก
หอมมาก
นี่ไฟมันร้อนแรงมาก
พี่นิว
อุ่นดีอ่ะหนูชอบ
ขยับจากกระยุงไปตรงอื่นได้ไหมอะเข้าด้าพอดีเลย
อ้าว
มันอุ่นมากเลย
จะกินแล้วปวดหัวตลอดเลย
เปิดระบวน นี่คือเสียงตรงนะนี่จับเอฟมัน
อ่ะ เผ็ดนะ
มีเห็ดด้วยเหรอพี่ไม่ได้ซื้อมานะอ๋อ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไม่รู้เสียงเดียวกันเลย
อ้าวไอ้เหี้ยไปแย่งเขาเฉย
ของเราก็มีของเรามีเยอะด้วย
อืม ลองหอยแครงไหม
หอยแครง
หอยไข่
มาเองอ่ะไม่ใช่บอกพี่
เอามาใหม่
เออหนูลงมาช้อนมาเอา
เอาไหม
ไอ้ช้อนกล่องช้อนไปไหนวะ
ขอปึ๊บวิ่งเลยจ้ะ
รอบหน้าเราซื้อกล่อง
อยากดูสารคดี
เผ็ดใช่ไหม
อ่ะ
หมดงูเตี๋ยวมันนะ
มันไม่มาใหม่ เอามาทำไม
ตัวนั่นไงในน้ำจิ้มอ๋อ
โคกเนี่ย
นี่หก
อะไรหก
ตืด ตืด
โดยหยิบถุงข้างหลังพี่ใบถุง มาใส่ขยะ
ทีหลังหัดเซ็นเซอร์เองด้วยนะ หก
ไอ้ตึ๊ดไอ้ตึ๊ดไอ้คอมตึ๊ด
นี่ค่ะหอยแครง
ช้อนไม่แค่สามพันเองพี่ ไม่เป็นไรมาตักน้ำจิ้มไม่เฉย
ลวกเองแบบลวกแบบเลือด
เมี่ยงเขาไม่ใช่ช้อน
เป็นไปตามใจ
หมดแล้วเหรอ
นี่
แดกไปแล้วไง
กินอย่างนี้เหรอ
แดกแดกแดกนี่ได้ ทำโชว์ดิทำ
อืม
ยังไงอร่อย
บูด
เอ๊ะ มันออกไงอ่ะ
อืม
นี่ เมี่ยงหอยแครงค่ะ หมาก็มองหน้าแล้วก็แลบลิ้นแผลบ
โว้
อืม
ๆรู้สึกละอายใจ
อืม จัดไปหนึ่งคำ อืมอืม
เป็นไงคะ
อืมอ้วก นี่จะให้ตกทุกมุกเลยฮะ นอโป้นอโป้
อืม
ชื่อโป้
พี่นิวชวนน้องออปโป้มา
ชื่อเขาชื่ออย่างเงี้ย
ไม่รู้ชื่ออะไรใน YouTube อะ
ขอหอยมั่งดิพี่โด อันนึง
บิดเตรียม
ลงหมูแล้วจ้า
เครื่องส้มตำก่อนดีกว่า ก็ร้อนมา
ลงหมูไปแล้วจ้า อุ่นมากเลยนะตรงนี้
ปาน
อ่าอ่า
ไปก่อน ขอเครื่องส้มตำ
ละลายในปาก
ส่งเอาจะมาความ พี่ไม่เอานะผมมีแล้ว
เอาขโมยทำไมอ่ะ
เอา มีก็มีเหรอ
ขโมยทำไม โอ้โห ห่อขนาดนั้น
โอ้โหพี่
ปาก
โอ้โห
มองไม่เห็นนะ
ขนาดนั้น
เออ
ถามยิ่งนี่เมี่ยงหรือว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวหลอด
อุ้ยขยับได้ไหมพี่
โอ้โห
ยอมจัด
ยังหลวมเนี่ยยังเหลือนะเหลือพื้นที่ด้วยนั่นน่ะเออน่ะ
ยังเหลือด้วย ตีนแล้วล่ะทีนี้ ถ้าบอกว่าขามันไม่ดีพี่จะเอาให้ยืม
มันใช้ได้อยู่
พี่มีสอง พี่มีสองแบบ
ซื้อใหม่ดีกว่า
ถ้าแบบที่พี่มีจะเป็นแบบเตี้ย
อืม
แต่ถ้าแบบที่คอมมีจะเป็นแบบพี่
คนละอย่างกัน
แบบเฮีย <laughs> พาม นี่ค่ะ อันนี้หมูสามชั้นจ้า ที่เราได้ต้มแล้ว กับเส้นหมี่
อุ้ย
ว้าว
แรงจัด
เป็นหมูลมควัน
เป็นหมันลมคู
หมูลมควัน
ฉันขาดอ่อนไม่ได้
โอ้
เอาขางไว้ขอบๆได้ไหมบุ้ยขาง
ทาง เดี๋ยวคนบันไดเนี่ย
ค่ะ ขางไว้ขอบๆอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวคนบันได
ใหญ่ไปเหรอพี่นิว
ตัวเล็กตัวใหญ่
แสดงว่าพี่เลือกเล็กไปใช่ไหม
หอยอะนะ
ใช่
โลอะไร
กินเมี่ยงหอยแครงต้องกินแบบ
10 ขีดมั้งเห็นถามแม่ค้าแม่ค้าโลเท่าไหร่
หอยตัวใหญ่
แม่ค้าบอก10 ขีดค่ะ10ขีดทุกโล
โดนโกงเปล่าดูเปล่าตอนเวลาเขาชั่งอ่ะ
ดู
เป๊ะนะ
อืม
ไม่เป็นห่วงไงกูโดนโกงเดี๋ยวนี้โกงกิโลก็เยอะ
อืม
ๆเฮ้ย
เป็นห่วงหมูสามชั้นเมื่อไหร่จะได้กิน พอลงปุ๊บฟูลงปุ๊บฟู
มันขู่เหรอ
เออเป็นงูเห่า พอมั้งเล่นเป็นพักๆก็พอ
สรุปหมูหรืองู
งูฟูโอ้ยไม่ใช่ เนี่ย โอ้ตายแล้ว กูอังไว้ทีละแผ่นก็ได้เดี๋ยวไฟเบาแล้วค่อยย่างทีเดียว อยากแรงดีนะ
สมาชิกของเรา <laughs>
ก็คือมาถึงก็ตีกันเลย
ชื่อเขาคิวมากเนาะแนนโนแนนโนกับโจนัสดูสินะ
สบายไปแล้ว
สวัสดีครับ
ถ่ายไปเลยพี่
ปลาทำยัง
เออทำไม่เป็น
เรียบร้อย โอเค
เสบียงมาอีกแล้วจ้า
แล้วใครทำอ่ะ
มาสุด ปานิน
ปอย ปอยก็ต้องทำแล้วแหละ
เป็นป่ะ
เกลือ
ผ่าไง ใช่
ใช่พี่จะผ่าไส้อ่อนยังไง
อืม
ใช่ไงนั่นแหละที่ถามว่าคอมทำเป็นไหม
ไอคอมเคยทำอยู่ไอคอมเซียนอยู่รู้กี่รอยเฮียอะไรเอาสวัสดีพระไพวัน
จำไม่ได้เลย จำไม่ได้ที่ขมไปตัวสองตัว
ดีแตกนะดีแตก
เออ
ตอนนั้นขมไปตัวสองตัว
ตอนที่โทรหาพี่ตอนที่โทรหาพี่ไข่อะไข่ว่าพระเนรที่ไหนพูดสึกมาวะ
ก็ตอนนั้นมันไม่มีใครเป็นอ่ะ
ไปวันไปวัน
ไปร้านมา3-4 รอบไม่เปิดเลยพี่
บนแม่เองเลยเหรอ
หมู
ให้สปอยตัดให้
หมูพ่นไฟ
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 หมูนี่มีใยมังกร
ทำไมอ่ะ
หืมพ่นไฟไง
ทำไม
ก็เล่นไปแล้วไง
พี่แนนกินอะไร
ใครทำอะไรคะ
ตำครับตำหมกหุงเลย
เออตำบักหุ่ง
ไม่
ชัยภูมิเมืองตำบักกอเด้
มะกอก
เช็คเดินดูเดี๋ยวมันก็เจอ
เขาจะคุ้นชัยภูมิบ่
ชัยภูมิ
ว่าแล้ว เขาคนกรุงเด้
ชัยภูมิ กรุงหยัง
เขาว่าอีสานบ่เป็นนะ
อืม
พี่ขอยืมไม่ใช่ไหมพี่
หืม
โอ้รู้ก่อนลืมไป
มีครอบครัวด้วย
คนหัวคั่ว
เดทไม่ได้ก็ต้องแดก
อืม
เผ็ดอะไรอ่ะโด
ขนมจีน
นี่น้ำจิ้มเขามีชื่อ
ได้ครบ
ยอด เชฟยอด
ขอเสือกขึ้นหอยเลย
ถูกแล้วเอาเลย
อยาก
เอาไปกินน้ำละ
เลยกิน
อันจ้าอันนี้หอยจ้าเซนมี่จ้าผักกาดจ้าไปจ้า
ต้องไปล้าง
อืม
ตาดาตาดาดาตาดา
เอาชิมน้ำไหมหน่อย
อืม
เอาเยอะไปหรือว่าเอาอีกไหม
ยังไม่ชิมเลย ส้มตำพี่ไข่ ส้มตำกุ้งสด อะไรเนี่ยหมูเหรอ
หมูย่าง
อือหือใหญ่ไปไหม
ตามร้องเพลงให้หน่อยดิ
เฮ้ย ไปเชื่อแกทำได้งอกงอก ยังไงล่ะแต่เขาไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเยอะแต่มันเผ็ด
อืม
ฮะ
หมูของหมูห
อะไรนะ
หมูนุ่มมากเลย
อะไร
ไม่ทำไปไหน
หันอะไรอ่ะไม่ได้หันไปไหน
จะว่าอะไร
มันกุ้งเลย
มันไม่มีเรื่องอะไรหรอกว่าน้องมันปั่นให้ไป
มี ไม่คุยกับกล้องเลยเหรอ
อืม อืม
ใครเป็นไหม
อืม
เอ๊ะอีนี่
โดนแดกก่อน อ๋อ
ผมแดกก่อน
อีสานพาสวบ
อืม มันโซฟา
ผมเรื่องโสภา
อืม หมูย่าง
ก็ไม่เก็ตเหมือนกัน
โจ้ยจิ้มซีฟู้ด
ขอเบียร์สองแก้ว
กินโชว์ไปทีค่ะกินแบบ มันโสภาสิ
มีแต่โสเพโสเพนี่
ในหัวนึกถึงครูครูที่โรงเรียนเก่า
โสภา
ต้องกินคำใหญ่ๆนะพี่ไข่
อร่อยเหรอ
เผ็ด
กินได้อยู่
กูจะหมูร้ายเลยอ่ะอร่อยเลยอ่ะ
ไปอ่ะ
ไปตามรถเลย
งวับเข้าไป
หมับออก
อืมเป็นไง
อือหือ
อ้วก
ละมุนหรือเปล่า
จะอ้วก
ไปแล้ว
อ่า
พี่นิวย่างไม่แผ่วเลยจ้าพี่นิวลงตลอดลงเรื่อยๆจ้า เราก็ยังย่างกันต่อไปนะจ๊ะ คนกินไม่ได้ย่างคนย่างไม่ได้กิน
ผมตำนั่งกินอยู่เนี่ย
กูทำส่งซิกเป็นแบบเย้แล้วพาไปอย่างนี้ อ่ะแล้วกูหลับตาก็ได้ให้คุยเอง
ใครวะ
เออพี่นิว
ว่า
จากนมจากมาล้อเฮียอะไรกันอยู่
ปลามาแล้วจ้า
เห็นเดินเหมือนไม่ได้ทำงาน
ปลา
งานกลาง
อันนี้
แต่แหมเฮียอะไร
ปลาเผาค่ะ
เดินทุกวัน
เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กนี่มือกองปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก ขณะนี้เป็นเวลา เท่าไหร่จ๊ะ
18 นาฬิกา
ติ๊ก ตัก ติ๊ก ตัก
สรุปคลิปเพิ่งปิด
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้วนะคะ สภาพทุกคนกะแบบว่า
ไม่ไปเลย
เหลือกันอย่างแค่นี
เนี่ยเวลาเนี่ยโคตรโมโหเลย
้ มีคนแอบนอนไปหนึ่งคน
ไม่เห็นหรอกมืด
จริง
เอาไป
เวลาเนี่ยโคตรโมโหเลย
ทำไมอ่ะ
มันก็ศูนย์ศูนย์
<laughs>
ศูนย์
เที่ยงคืนไง 00
ศูนย์ศูนย์ก็อะไรพี่นิวหายหายเหรอ
โอ้ย หนาวหนาวมาก ไปแล้วค่ะทุกคน
ไปไหน อยู่ก่อนค่อยปรับ
ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องปอยน้ำนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะอย่างไรประเทศอีกอย่างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบา
ยิ่งกว่าแรปเปอร์อีก
ย เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเฮ้เอ๊ะ
เอลเอล